สวัสดีครับพี่น้องนะครับตุ๊กกี้นะครับผมหมี่โคราชนะครับปราสาทหินดินอันเกวียนนะครับ วันนี้มาเล่าให้ฟังเรื่องนะครับชุดแรกนะครับแทงลึกจึงจับจั่วนะครับผม แข้งหน้านะครับติดสปริงนะครับตีตาเบอร์แข้งโหดนะครับผม ตอนที่พี่เฉิมรับมาใหม่ๆนะครับแบ่งลูกๆไปก็ เหลือไก่รุ่นๆไก่กระทงนะครับไก่นมนะครับไก่สาวอยู่ พอสมควรนะครับผม หลังจากนะครับที่ลูกค้านะครับเตะ นะครับลูกนะครับชุดแรกๆนะครับพี่น้องบอกเลยว่าโอ้โหแข้งหน้านี่ จัดจ้านนะครับแล้วก็ตีตานะครับแล้วก็เบอร์แข้งนะครับ ชุดแรงนะครับแทงลึกจึกจับจั่วเลยพี่น้องนะครับนั่นก็คือลูกเจ้าแสนรักนะครับผมมีติดบ้านไม่ผิดหวังนะครับมีไว้ หลายๆตัวนะครับ ไม่มีผิดพลาดนะครับเพราะว่าในการจ่ายลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นสีสันนะครับออกโทนนินจานะครับเพราะว่า ตัวของเขาเองนะครับเป็นสายเลือดนินจานะครับผมจ่ายลูกสีสันค่อนข้างจะไปทางนินจาตัวนี้ค่าตัวแพงที่สุดในหนุ่มโรงหมี่นะครับสี่ล้านเก้านะครับ แชมป์สิบสามล้านนะครับโอ้โหตัวนี้แข้งหน้าทีที ติดสปริงนะครับตั้งแต่ตีเงินล้านมาแล้วพี่น้องโอ้โห ขนาดคู่ชนตัวตีล้านนะครับแข้งทีแข้งลึกมาเจอเจ้าแสนรักก็ ไม่ไหวนะครับไปไม่รอดนะครับแล้วก็ไปตีสิบสามล้านอีกก็โอ้โหตีแรงแทงลึกนะครับจึกจับจั่วเลยพี่น้อง สำหรับเจ้าแสนรักนะครับ จ่ายลูกดีจ่ายลูกเก่งนะครับขยันนะครับลูกของเขาขยันนะครับที เบอร์แข้งนะครับแทงลึกนะครับตีตาอีกต่างหากนะครับเป็นสายเลือดนินจาอีกต่างหากพี่น้อง ตอนนี้ พี่น้องท่านใดที่ยังไม่มีนะครับไปต่อสายนะครับยังไม่มีลูกแสนรักไปต่อสายยังไม่มีลูกแสนรักเอาไปยืนแม่พันธุ์นะครับยังไม่มีลูกแสนรัก เอาไปยืนพ่อพันธุ์นะครับ ยังไม่มีเอาไปไว้เลี้ยงตีนะครับ ชั่วโมงนี้บอกเลยว่าน่าเก็บนะครับน่าเก็บมากๆนะครับเพราะว่า ค่าตัวหนึ่งและค่าตัวแพงสุดในหนุ่มโรงหมี่สี่ล้านเก้าสองแชมป์ที่สิบสามล้านนะครับอีกตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นสายเลือดเงินล้านชัดเจนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเจ้าแสนรักนะครับ จ่ายลูกดีแข้งนาที่สปริงนะครับลูกๆนะครับราคาก็เริ่มต้น ห้าใบเทานะครับผม ลูกค้าหลายคนที่เอาไปตอนนี้บอกเลยว่าโอ้โหตุกกี้เอ้ย พี่บอกเลยว่าพี่เอาไปทำสายเอาไปต่อสายไปเติมสายพันธุ์ได้ดีนะครับ เพราะว่าไก่แข้งนาเติมก็ไก่มาลอกก็ได้เติมก็นางอนก็ดีเติมก็ไก่ถอดไก่ถอยโยกถอดถอยก็ดีเพราะแข้งนามัน เป็นตัวการันตี ให้กับตัวเจ้าแสนรักเองนะครับพี่น้อง ชั่วโมงนี้ไม่มีไม่ได้แล้วพี่น้องเอ๋ย ทางฟาร์มก็จะมีไก่สองเดือนนะครับพี่น้องลูกแสนรักนะครับ โอ้โห ตอนนี้หลายซุ้มหลายฟาร์ม ที่ยืนพื้น ลูกแสนรัก แล้วถูกใจนะครับเขาบอกว่า เป็นไก่ที่เข้าตาเซียนนะครับสายตีทุกวันนี้นะปล่อยหางไปนะ วัดความคมเลยขยับตีขยับโยนแข้งหนาทีทีเบอร์แข้งบ้าตีจิตใจดีต้องลูกแสนรักนะครับพี่น้อง อย่างนี้เลยพี่น้องต่อเติมสายได้ดีนะครับผม การันตีโดยลูกค้าซุ้มใหญ่ๆนะครับที่เอาไปแล้ว กลับมาซื้อตัวเมียเพื่อไปทำแม่พันธุ์หลักที่เข้ากับพ่อพันธุ์ที่ชนะเงินล้านนะครับพี่น้องบอกเลยว่าแจ๋วนะครับพี่น้อง คลิกไปดูตัวอย่างลูกได้เลยนะครับที่ลิงก์นะครับหน้าโปรไฟล์ TikTok ของตุ๊กกี้นะครับตุ๊กกี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแอดมินนะครับกลุ่มหนุ่มโรงหมี่นะครับ บริหารโดยเสี่ยเฉิมเจตุ๊กนะครับผมเข้าไปรับดูรับชมได้เลยนะครับผมหรือว่าโทรมาสอบถามกันก่อนนะครับว่าเอ๊ะมันตียังไงสไตล์แบบไหน ควรจะเอาเขาก็ตัวไหนนะครับศูนย์เก้าหนึ่งนะครับศูนย์สี่สองนะครับสี่แปดเก้าเจ็ดนะครับ ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับพี่น้อง ที่เด็ดนะครับแข้งหน้าตีตาแทงลึกจึงจับจั่วนะครับต้องแสนรักนะครับพี่น้อง